เวลาคุณทำสิ่งใดก็ตาม ขอให้คุณเชื่อ ใส่ความเชื่อว่าคุณทำได้ คุณดีพอและคุณคู่ควร เมื่อใดก็ตามที่เรามีความมั่นใจในตนเอง เชื่อมั่นในตนเอง และ เชื่อมั่นว่าเราสามารถทำสิ่งต่างได้ เราจะสามารถทำสิ่งต่างได้ง่ายขึ้น เมื่อใดก็ตามที่เรามีความเชื่อมั่นในตนเอง เห็นคุณค่าในตนเอง และ เราจะรู้สึกว่าชีวิตมันง่ายขึ้น เพราะเราจะคิดตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความมั่นใจมั่นคงในชีวิตอย่างมาก เพราะว่าถ้าเกิดเรามีแต่ความกลัวในหัวใจฉัน ไม่กล้า ฉันไม่แน่ ฉันไม่ชัวร์ ฉันไม่นู่นนี่นั่น เมื่อใดก็ตามที่เราไม่มีความมั่นใจไม่เห็นคุณค่าในตนเอง ไม่ว่าจะทำสิ่งที่ง่ายที่สุดมันก็ยังยุ่งยากซับซ้อน แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งต่างๆ เชื่อมั่นว่าเราทำได้ เชื่อมั่นว่าเรามีคุณค่า เชื่อมั่นว่าเราคู่ควรและดีพอ ชีวิตเราจะง่ายขึ้น มันจะทำสิ่งต่างได้ง่ายขึ้น เพราะความกลัวทำให้เราสับสนวุ่นวายนะครับเหมือน ลุกลี้ลุกลนนะครับ ถ้าเกิดเรามีความมั่นใจเราจะแม่นยำมั่นคง แล้วก็ มันจะทำให้เรามี power มากกว่านะครับ การเชื่อมั่นในตนเอง การรักตนเองเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมาก เพราะเมื่อใดก็ตามที่เรารักและเชื่อมั่นในตนเองนะครับ เราจะสามารถทำสิ่งต่างได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีแต่ความกลัวไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นในความ รู้ความสามารถของตนเองนะครับแม้แต่สิ่งที่ง่ายสุดเราก็ไม่สามารถที่จะทำมันได้ดีนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับหันโฟกัสกลับมาที่ตนเองเห็นคุณค่าและเห็นศักยภาพในตนเองนะครับ แล้วชีวิตของเรามันจะดีและง่ายขึ้น เราจะมีความสุขในการใช้ชีวิตเราจะสามารถพิชิต สิ่งต่างได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านชอบฝากกดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครทำขอให้รวยรวยรวยนะครับ สบายใจแล้วไปต่อ สวัสดีครับ